พี่สมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ปล่อยพี่สมบูรณ์บ่อยนะครับ ปล่อยสามเวลาเลย เช้าเที่ยงเย็น บุญหลาย พี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์มาเฝ้าอะไรฮะ น่าจะมาเฝ้าพี่สมหวังนะครับ หรือว่าไล่กันมาพี่สมหวัง อ๋อ พี่สมหวัง น่าจะโดนพี่สมบูรณ์ไล่นะครับ พอปล่อยก็ไล่ตัวอื่นนะครับ พี่สมบูรณ์ อันนี้มินนี่ เฮ้ย วันก่อนก็กัด ไล่กัดฮาชิครับ เล่นกันดีๆ <laughs> เฮ้ย สมหวัง สมหวัง <laughs> อีกตัวไม่กล้าลงนะครับ เรากลับก่อน โอ้ หนักมากครับ สมบูรณ์ สมหวังจะได้ลงมานะครับ <laughs> ดำน้อย เมื่อกี้ โอ้ ไปแล้วครับ น่าจะเป็นพี่สมหวังครับ วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งกลับแล้ว สมหวังน่าจะวิ่งมาแถวนี้นะครับ อันนี้ โอ้ แม่ส้ม สมหวัง โอ้ <laughs> ลงจากต้นไม้ได้แล้วนะครับ มาแล้ว มากลับมาถิ่นตัวเองนะ เขาน่าจะไล่ไปใช่ไหม กินอะไร กินไหม กินอะไรไหม ฮะ ฮะ กินอาหารไหมพี่สมหวัง ฮะ เอามาเทให้ มาแล้ว เออ มาแล้ว มาแล้ว เอามาเองแล้ว <laughs> มา อีกตัวไม่ปีนขึ้นมา อ๋อ ตัวนี้ยิ่งปีนสูงครับ นี่ ใครอยากกินปีนขึ้นมาเองนะครับ <laughs> โอ้โห สองตัว ไว้ ไว้ <laughs> แอบกินน้ำไก่ พี่สมหวังน่าจะหิว <laughs> มากนะครับเนี่ย น่าจะอร่อยนะครับเนี่ย กินเสร็จไปเที่ยวต่อ มินนี่
นี่
อีกตัวอีกตัว แม่ส้ม
หมู
<laughs> มีห่อเดียวนะครับ <laughs> หมดเรียบร้อย ซื้อมาให้แก๊งเด็กดำ มีเด็กส้ม2ตัว
หมดแล้วพี่สมหวัง <laughs> พี่สมหวังยังกินไม่ทันพี่อ้วนเลย
โอ้ยสมหวังก็ค่อยกินใหม่
มันเล็มของเขาไอ้อ้วนกินจนอิ่มแล้วนะ อ่ะส้มหล่น โอ้ยยังจะมากินอีกเหรอ
โอ้ย น่าจะอร่อยมากนะครับ
ดูคอเนี่ย คอตันยังกับลูกหมู โอ้สมหวังสมหวัง เลียเลีย
พี่สมหวังไม่อิ่ม
อ่ะ กินสูงสูง
กินสูง
แล้วมันคนฟันสูง
จะได้ไม่มีใครแย่ง <laughs> เฮ้ยสงสารจังเลย
พี่สมหวังยังกินไม่อิ่ม เอาให้หมดเลยสมหวังเอาให้หมด
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป